ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปลายเดือนมกราคม 64 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับครับในเรื่องนี้นะครับกระทรวงการคลังเขาได้เตรียมความพร้อมในการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะครับโดยคาดว่าจะเห็นรายละเอียดได้ในช่วงต้นปี 2564 แต่ยังไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับเนื่องจากขณะนี้เนี่ยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการต่างๆของรัฐซึ่งมีหลายโครงการที่จะต้องดำเนินการในต้นปี 64 นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนายอาคมเติมพิทยไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าต้นปี 64 กระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่ โดยเงื่อนไขที่ลงทะเบียนเนี่ยจะอิงรายได้ครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคลที่กำหนดจะต้องมีไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีพร้อมกับพิจารณาการขยายสวัสดิการที่จะให้เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับการลงทะเบียนในรอบใหม่เนี่ยเบื้องต้นคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคม 64 ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังเป็นช่วงที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมเนี่ยยังได้รับสิทธิ์เติมเงิน500 บาทไปจนถึงเดือนมีนาคม 64 ก็ตามนะครับเนื่องจากว่าการลงทะเบียนเนี่ยต้องทำไว้ก่อนเพื่อให้มีความต่อเนื่องโดยกำหนดเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์จะพิจารณารายได้เป็นครัวเรือนซึ่งอาจจะทำให้ผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยน้อยลงกว่า 14.6 ล้านคนโดยหากได้ข้อสรุปแล้วจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการต่อไปนะครับ สำหรับการเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่นี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ถือบัตรสวัสดิการที่รัฐบาลเพิ่มให้500 บาทอีก3เดือนจนถึงเดือนมีนาคม 64 นะครับแต่เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการในต้นปีนี้เพื่อเป็นการทบทวนสิทธิ์คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่ด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้ถือบัตรสวัสดิการเหลืออยู่ 13.8 ล้านคนจากจำนวนทั้งหมด 14.6 ล้านคนเนื่องจากมีบางส่วนได้เสียชีวิตไปนะครับทั้งนี้ที่ผ่านมาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้หารือร่วมกับกรมบัญชีกลางเตรียมการผลิตบัตรสวัสดิการออกมาเพิ่มเพื่อรองรับการเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่อย่างไรก็ดีขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดจำนวนบัตรที่ชัดเจนเพราะว่ามีทั้งคนถือบัตรเดิมที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว และที่อยู่ในเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่ถือบัตรอยู่เดิมเนี่ยหากไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนรอบใหม่ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปตรงนี้นะครับเขาเตรียมที่จะเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่ในช่วงปลายเดือนมกราคม 64 นี้นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดต่างๆนะครับการลงทะเบียนในรอบนี้จะใช้รายได้ ครัวเรือนทั้งหมดนะครับเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาและการลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนทั้งรายเดิมนะครับและคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับรายเดิมเนี่ยลงทะเบียนใหม่ในรอบนี้เพื่อเป็นการทบทวนนะครับว่าคุณสมบัติยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะครับส่วนรายใหม่ก็จะเป็นบุคคลใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน เมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะพิจารณาเพิ่มเติมในเรื่องของสวัสดิการอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อนะครับว่าจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนออกมาเมื่อไหร่นะครับและจะเปิดลงทะเบียนชัดเจนในวันไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ